อ่า พี่น้องถามดีมากเลยนะอาจารย์เขาถามว่าเงื่อนไขในหลักเกณฑ์ที่ทำให้เรามีความบริสุทธิ์ใจในการทำอิบาดะห์น่ะมีอะไรบ้าง
โอ้ พี่น้องตั้งใจฟังตรงนี้ ตรงนี้สำคัญมากเลย
ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นโครงสร้างสำคัญเป็นหนึ่งในสององค์ประกอบที่จะทำให้การงานของเราเป็นอามานที่ซอและห์
อืม
ผมพระผมชอบพูดว่า มันจะทำให้อิบาดะห์เป็นอามานที่ซอและห์
ครับ
บางคนบอกอ้าวอาจารย์ แล้วอิบาดะห์เราไม่เป็นอามานที่ซอและห์เหรอ
อืม
อิบาดะห์ที่เราทำเนี่ย จะเป็นอามานที่ซอและห์ก็ต่อเมื่อครบองค์ประกอบ เพราะอามานที่ซอและห์คือการงานที่ดีที่อัลลอฮ์จะตอบแทน
ครับ
ถามว่าแล้วมีอิบาดะห์ไหนที่ไม่เป็นการงานที่ดีแล้วเป็นการงานที่ไม่ถูกตอบแทนไหมมี
อืม
ไม่ครบสองเงื่อนไขเนี่ย
งั้นจับหลักสองสองอันนี้ไว้ใช่ไหม
อันนี้ให้ได้
แล้วเดี๋ยวเราจะไปจะไปดูว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยเข้าองค์ประกอบนี้ไหม
ถูกต้อง อย่างแรกเลยอิบาดะห์นั้นต้องอยู่บนฐานของความบริสุทธิ์ใจ
ก็มาจากเนียดละ
อันเนียดไง
อืม
ข้อที่สองอิบาดะห์นั้นจะต้องยึดโยงกับรูปแบบที่ถูกต้อง
ครับ
ที่มาจากศาสนา
อืม
สองข้อนี้ ขาดอันหนึ่งอันใดไปไม่ได้
อืม
ไม่ใช่หนึ่งในสองนะพี่น้องทั้งสองข้อ มีข้อหนึ่งไม่มีข้อสองโมฆะ แปลว่าไม่ได้ผลบุญ
ครับ
มีข้อสองไม่มีข้อหนึ่งไม่ได้ผลบุญ ลาใช่
อืม
ต้องสองข้อนี้ ผมถึงบอกว่าคนที่ละหมาดยืนติดกันเนี่ยไม่ได้ประกันว่าสองคนนี้จะได้รางวัลเท่ากัน ยืนติดกันเลย
อืม
อาจจะห่างกันฟ้ากับเหวก็ด้วยเป็นไปได้ด้วย
ครับ
อีกคนหนึ่งอัลลอฮ์ให้ เต็มเลยสมมติอีกคนหนึ่งสอบตกยืนละหมาดติดกันเลย เพราะมันอยู่ที่องค์ประกอบสองข้อที่ผมบอกไง
อืมไอ้คนหนึ่งเนียดแบบแม่เดี๋ยวสาวมันเดินผ่านนะ
อืม ละหมาดนี่มันสาคนเห็นแล้วมันชื่นใจเรียบร้อย
ดูเราเป็น ไปแล้วเนียด
ไปแล้ว
เนียดเสียแล้ว
ก็แปลว่าไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ไง
อืม
เมื่อไม่ทำเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้อิคลาส
ครับ
ไม่เรียกบริสุทธิ์ใจ
แต่ว่าอิบาดะห์ครบถ้วนเลยนะละหมาด
เหมือนกันเปี้ยเลยฮะ ยืนติดกันเลยทำทุกอย่างเหมือนกันหมด
เรียบร้อย อืม
ทำตามสุนนะนบีด้วยแต่หัวใจ
อืม
ไม่สะอาด
อ่านให้มันเพราะหน่อย
มีมลทิน
นะอ่านให้มันเพราะหน่อยเดี๋ยวเด็กมันจะได้ยิน
อ่า นั่น นั่นไงไปเลยตอนนี้ไปเลยเสียเลย
ไปเลยทีนี้ เสียเลย
ทีนี้เรากำลังมาคุยกันในหมวดที่ว่าแล้วจะทำอย่างไรให้จิตเราบริสุทธิ์
ครับ
มันมีองค์ประกอบนะอาจารย์นะ
ครับผม
นายอิม จะบอกตรงนี้เลยหนึ่งต้องตั้งมั่นเลยว่า เราทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
แต่คำพูดแบบเนี้ย มันเป็นคำพูดที่ดูเหมือนง่าย แล้วจะสังเกตได้อย่างอันนี้ตัวเราบอกบอกตัวเราไม่ต้องบอกคนอื่น ผมจะให้ข้อสังเกตต่อจากนี้ไปว่าถ้าท่านทำได้ เหมือนกับที่ผมได้บอกกับท่านนั้นแปลว่าเนียดของท่านเพื่ออัลลอฮ์จริงๆข้อที่หนึ่ง
ครับ
อัลลายะมัลอัลอามัลมินอัจลิอายาราฮุนนัสเอายัสมาอูบิ ท่านจะต้องไม่ ทำการงานนั้นๆเพราะ เพื่อให้คนเห็น
อืม
หรือได้ยินในสิ่งที่ท่านทำ
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องหมายที่บอกให้รู้ว่าท่านมีความบริสุทธิ์ใจ เข้าใจไหม
ครับ
ท่านไม่ต้องท่านต้องไม่ทำ เพียงเพราะหรือ ฉันบริสุทธิ์ใจแหละแต่ฉันก็อยากจะให้คนเห็นด้วย
อืม
โอเคไหม ฉันก็บริสุทธิ์ใจแหละแต่ฉันอยากจะให้คนได้ยินด้วย
อืม
เรียบร้อยเลย
ตกเลยมีหนึ่ง
นี่แปลว่าเราเอาสิ่งอื่นมาเป็นหุ้นส่วนในเป้าหมายในการทำอิบาดะห์
อืม อันนี้ตกเลยเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย เรียบร้อยเลยนี่คือข้อสังเกตลองถามตัวเองนะ เวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะอยากให้คนอื่นเห็นด้วยใช่ไหม เพราะอยากให้คนหนึ่งได้ยินในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เรากล่าวใช่ไหม ถ้าเป็นเช่นนั้นแปลว่าไม่บริสุทธิ์นะ ข้อที่หนึ่ง นะไป เร็วๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยว
ครับ
ข้อที่สอง อัลลายะตะอัลลัก กัลบุฮูบิมัดฮินนัส เอาซัมมิฮิมละฮู หัวใจของท่านนั้น ต้องไม่ไปยึดโยงอยู่กับคำชมหรือคำตำหนิของมนุษย์
อืม
ทำได้ไหม ต้องไม่ไปยึดโยงว่าเขาจะชมฉันไหมหรือเขาจะตำหนิฉัน
อืมอันนี้อิบาดะห์นะอาจารย์
อิบาดะห์ฮะ
ครับ
ถ้าหัวใจยังพะวงอยู่กับสิ่งนี้ ไปผูกอยู่กับสิ่งนี้เนี่ยบอกให้รู้เลยว่านี่เป็นเครื่องหมายของการไม่อิคลาส
อืม
เพราะถ้าท่านทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยท่านจะไม่สนใจเลยว่าเสียงที่ท่านได้ยินมามันจะเป็นเสียงของการชมเชยหรือเสียงของการตำหนิ
อืม
เพราะท่านยังพะวงว่ามันเป็นเสียงของอะไรเนี่ยแปลว่าท่านไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์
ไม่ได้นู่นเลย
จริงป่ะ
จริงจริง
อันนี้ลองตรวจสอบตัวเองดู ลองตรวจสอบตัวเองว่า หัวใจเราอยู่ในระดับนี้ไหม เพราะคนที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริงเขาไม่สนใจเลยว่าเสียงที่ได้ยินมานั้นมันเป็นบวกหรือเป็นลบ
ครับ
มันเป็นคำชมหรือตำหนิเขาไม่ได้ให้ราคากับมันเลยแต่เขาระวังอย่างเดียวว่าอัลลอฮ์จะชื่นชมเขาไหม
อืม
แต่ถ้าเรายังพะวงนะ ทำก็ทำอยากจะแต่พะวงว่ามันจะว่าฉันไหมหรือมันจะชมฉันถ้ามันไม่ชมแล้วมันห่อเหี่ยวไหม
เดี๋ยว อืม อืม
หรือถ้ามันว่าแล้วมันจะทำให้ฉันแย่ลงไหมแปลว่าเรียบร้อยเลย อันนี้เรียบร้อยเลยแปลว่า
อืม
ความบริสุทธิ์ใจของท่านเนี่ยมันเป็นเพียง จินตนาการ
ครับ
ไม่ใช่อยู่บนฐานของข้อเท็จจริงแล้ว นี่ข้อพิสูจน์ที่สองนะลองลองพิจารณาดูนะ ผมไปเร็วๆแล้วกัน อายะกูนะอิคฟาอุลอามัลวัลอิสราดบิฮิ อะฮับบะอิลัยมินอิซฮารี การปกปิดซ่อนเร้นอิคฟาอุลอามัลวัลอิสรารุบิ อะฮับบะอิลัยมินอิซฮารี
อืม
หนึ่งในสิ่งที่เป็นเครื่องหมายของความบริสุทธิ์ใจนะ คือการที่ปกปิดการกระทำเป็นที่ปรารถนามากกว่าเปิดเผย
อืม
ทำอะไรแล้วเนี่ยไม่อยากให้มีคนรู้มากกว่าอยากให้มีคนรู้
อืม
นี่เป็นเครื่องหมายนอกจากวงเล็บนะวงเล็บ
ครับ
นอกจากการกระทำนั้นจะเป็นต้นแบบที่ดี มันซันนะซุนนะตันฮัสนะตัน
สนาตันอืม
เปิดเผยเพราะอยากเป็นแบบอย่างเพื่อให้คนตาม
ครับ
อันนี้ได้ผลบุญ ทำเพื่ออัลลอฮ์แหละ แต่ที่เปิดเผยนั้นอยากให้คนอื่นได้ทำตามเราว่านี่คือความดีอันนี้ถือเป็นความดีครับ
อืม
คนละเรื่องนะ
ครับ
แปลว่าการเปิดเผยไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นวาซีละห์เป็นสื่อที่จะทำให้เกิดการปฏิบัติตามในแง่ของความดีแต่เป้าหมายเขาคือเพื่ออัลลอฮ์ตาลา
อืม
ซึ่งต่างกับคนที่เปิดเผยเพราะอยากจะให้คนเห็น เข้าใจไหม
ครับ
เวลาทำเงียบๆแล้วรู้สึกมันห่อเหี่ยวหัวใจไงไม่รู้
อืม
เวลาทำแล้วคนอื่นเห็นเนี่ยมันดูกระชุ่มกระชวยอันนี้เรียบร้อย แต่เครื่องหมายของ ของความบริสุทธิ์คือการปกปิดซ่อนเร้นในเรื่องความดีเป็นที่รักสำหรับเขามากกว่าที่จะเปิดเผยให้คนอื่นเห็น
อืม
อ่ะลองลองลองตรวจสอบดู
ครับ
นะ ต่อมา เขาจะต้องไม่อะไรครับ จะต้องออกอายะกูนะฮาริซอนอัลลบุอดีอันมาวาตินุซุฮุรวะชฮเราะห์ ต้องพยายาม ให้ ออกห่าง จากปัจจัยที่จะทำให้เกิดการเปิดเผยในสิ่งที่เรากระทำอิลลาอายะกูนะซาฟีซาลิกามอสละฮะชะรอียะห์เนี่ย
อืม
ยกเว้นการเปิดเผยนั้นมันมีประโยชน์ทางศาสนา
อืม
มอสละฮะชะรอียะห์
ครับ
ทำแล้วจะมีคนอื่นตาม
เพราะว่า
ทำแบบนี้คนอื่นจะทำตามอันนี้
เราก็จะได้ผลบุญจากการที่คนมาตามเราเพราะมันมีหะดีษหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้
ถูกต้องถูกต้อง นี่ไง นี่ไงว่าเนี่ย ถ้าช่องนี้ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าไม่ได้เจตนาเพื่อให้คนตามแต่ว่าอยากให้เขาเห็น
ครับ
ทำกับคนจำนวนมากแล้วรู้สึกว่ามันโอ้โหมันโก้รานแต่ทำคนเดียวแล้วมันห่อเหี่ยวอันนี้เรียบร้อยนะ
อืม
แต่ถ้าทำเนี่ยจริงๆแล้วโดยพื้นฐานก็ปิดแหละ แต่ที่เปิดเนี่ยเพราะว่าอยากจะเป็นต้นแบบที่ดีให้คนปฏิบัติตามเพราะนี่คือความดีในศาสนาผลบุญเลยครับ
อืมมาชาอัลลอฮ์
อันนี้คือศาสนาบอกนะ
ครับ
ต่อมา อัลลายาซีดฟิลอามัน วะยุฮัสซินะฮู ลิรุยะตินนาส
อืม
จะต้องไม่เพิ่ม หรือทำให้มันงดงามเพียงเพราะมนุษย์เห็น แปลว่าอะไร ปกติก็ทำแบบนี้แหละ
อืม
พอมีคนเห็นเนี่ยบางคนอ่านกุรอานปกติ อ่านธรรมดาพอมีคนผ่านมาก็โอ้โหยกเสียงแวะ
สวย
สัวเพาะเลย
อืม
แม่เผื่อไอ้นี่มันจะชมว่าโอ้โหคนนี้มันอ่านกุรอานเพราะจังเว้ย
ปกติอ่านสุเราะห์สั้น
อ่า
วันนี้ ยามาเยอะหน่อย
เอออ่าน
อ่านยาวเลย
ยาวเลย
ไปแล้วเนี่ย
ยาวเนี่ยเพราะอะไรเพราะอยากจะให้คนชมว่าแม่มันอ่านเพราะเหลือเกิน
อยากจะให้เขาชมว่า อ่านอืม
นี่ไง จะเพิ่มอามันหรือทำให้มันดีเนี่ยลีรุยตินนัสเพราะว่ามนุษย์เห็นเลยเลยเพิ่มปริมาณเพิ่มความดีเพิ่มมาตรฐาน เพราะว่ามนุษย์เห็นเรียบร้อย
อืม
ดูเหมือนดีนะ ดูเหมือนเป็นของดีนะแต่นี่แหละคือสิ่งที่ทำลายบริสุทธิ์ใจแปลว่าโดยพื้นฐานท่านไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ เพราะปกติต้องปกติจะมากหรือน้อยต้องปกติ
อืม
เหมือนเดิมเพราะว่าท่านทำเพื่ออัลเลาะห์ไม่ได้ทำเพื่อมนุษย์
ครับ
นะ อีกประการหนึ่งที่จะบ่งบอกว่าเราเรามีความบริสุทธิ์ใจนะอายะตัมมาดาอิมันนัฟซะฮูบิตักซีร จะต้องตระหนักอยู่เสมอว่าเรานั้นบกพร่อง
อืม
นะ ต้องบกพร่องเรานั้น เราบกพร่องที่เราอยากจะเติมเต็มส่วนที่บกพร่องอยู่ตลอดเวลา
ครับ โอ้โหนี่ดีมากเลยนี่ดีมากเลยเนี่ย
อันนี้สำคัญนะ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะความสมบูรณ์อยู่ที่อัลลอฮ์ เราไม่สมบูรณ์ถึงแม้ว่าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเราสมบูรณ์นะเพราะ
อืม
คนที่จะให้ผู้ที่จะให้คะแนนเราเนี่ยคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
คือถ้าบอกว่าบกพร่องเนี่ยมันก็ต้องทำให้ดีไง
ถูกไง
มันต้องทำให้ดีทุกเวลาเลยใช่
มันก็ต้องพัฒนาไงเฮ้ยเราเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ทำให้มันเต็มที่มันมีความสุขุมรอบคอบปราณีต
อืมเฮ้ย ละหมาดไม่ ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่มีตอมานีนะมัน เร็วไปหน่อยอ่ะ มาทำให้มันดีขึ้น
ถูกต้อง อีกข้อหนึ่งที่ท่านจะต้องทำเป็นประจำหลังจากที่ท่านทำความดีท่านแล้วนะอายุซิรมินอิสติฆฟารบะดะลอามัล ลิชูอูริฮิบิตตักซีร กล่าวอิสติฆฟารมากๆหลังจากที่ท่านได้ทำอามานได้ไปก็ตาม
อืม ครับ
เพราะท่านสำนึกว่า มันมีความบกพร่องอยู่
อืม
จะสังเกตไหม
หลังละหมาดเลย
เวลาเราละหมาดเสร็จอะ ละหมาด
เพิ่งละหมาดเสร็จเลย
ละหมาดเสร็จเพิ่งทำความดีแมปแมป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อืม
เพิ่งทำอิบาดะห์เสร็จอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์
อืม
นั่นคือสำนึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอาจจะมีข้อบกพร่องอยู่ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ฉะนั้นการอิสติฆฟาร์หลังละหมาดเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นตัวเราให้มาตรวจสอบและให้เรามีสำนึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันมีความบกพร่องที่เราอยากจะทำให้มันดีกว่านี้
อืม
นะอิสติฆฟาร์ กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละหมาดเสร็จกล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ถ้าเราไม่เข้าใจฮิกมะห์เนี่ย ก็ฉันเพิ่งทำความดีอย่างนี้ไม่ได้ทำ
จะกล่าวทำ
จริงๆมันน่าจะทำหลังทำความชั่วจริงป่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นี่
มันน่าจะอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
อิสติฆฟาร์น่าจะกล่าวหลังจากที่เราทำสิ่งที่ไม่ดี
ละหมาดเสร็จอืม
อขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ฉันขออภัยโทษใช่ป่ะแต่นี่เราทำเพิ่งทำดีเสร็จมาเนี่ย
ใช่
แต่เราอิสติฆฟาร์นั่นแปลว่าตักซีร
อืม
เป็นการสำนึกว่ามันมีความบกพร่องในการกระทำของเราจึงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ในความบกพร่องของ ความบกพร่องที่เกิดขึ้นในความดี
อืม
ความบกพร่องที่มันเกิดขึ้นในความดีขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ในสิ่งนี้ พี่น้องครับถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ ผมบอกเลยว่า มันจะทำให้เรานั้นพัฒนาตัวเราเองตลอดเวลา แล้วก็สุดท้ายเลยฮะนะพอดีเลย ท่านต้องดีใจ
อืม
ที่อัลลอฮ์นั้นได้ให้ท่านมีโอกาสทำสิ่งที่เป็นอามานที่ซอเลห์
อัลลอฮฺอักบัร
ท่านต้องรู้สึกดีใจในทุกครั้งที่ท่านมีโอกาสในการทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดี กุลบิฟัฎลิลลาฮ์วะบิเราะห์มะติฮิ ฟะบิซาลิกะฟัลยัฟเราะฮูฮุวะค็อยรุนมิมมายัจมะอูน ฟัลยัฟเราะฮู
อืม
จงบอกด้วยกับความประเสริฐและความเมตตาของอัลลอฮ์ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยฟัลยัฟเราะฮูเห็นไหม ฟะบิซาลิกะฟัลยัฟเราะฮู ดีใจ อะไรที่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีงามที่ท่านได้มีโอกาสในการที่จะปฏิบัติสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทั้งหลายเนี่ย จงอะไร จงทำสิ่งที่เป็น จงดีใจกับมันที่ท่านได้มีโอกาสในการทำสิ่งเหล่านี้
ทำอิบาดะห์ อืม
มีความปลื้มปิติที่อัลลอฮ์ให้โอกาสท่านในการทำความดีเพราะถ้าท่านสำนึกตรงนี้นะท่านจะทำมันอย่างเต็มกำลังความสามารถ
ครับ
แต่ถ้าทำแบบห่อเหี่ยวแบบให้มันผ่านไปดีสังเกตคนที่ทำอิบาดะห์ที่ปราณีตนะ จะเป็นคนที่ดีใจในทุกครั้งที่เขามีโอกาสในการทำความดี
อืม
เขาจะทำมันอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้สึกดีใจนะ เขาไม่รู้สึกดีใจเขาจะทำมันลวกๆให้มันผ่านไปมันผ่านผ่านไปก็จบแต่ถ้าเขามีสำนึกขอบคุณอัลลอฮ์และเขาดีใจกับมันน่ะเขาจะประณีตในสิ่งที่เขาทำนั้น
ทำแบบให้มันผ่านพ้นไป อืม
และขอให้เราได้สิ่งเหล่านี้ที่ผมบอกมาทั้งหมด เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบหัวใจของเราและอามานของเรา ว่าเราบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์จริงหรือไม่
อืม
ฝากไว้เท่านี้ครับ
แหม่เจ็ดข้อ